คุณสนธิยาสวัสดีเนี่ยคุณได้เดินทางไปกองปราบปรามเพื่อเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเรื่องอะไร เรื่องของคุณพิมรี่พายคุณมีสี่ข้อดังนี้อยากให้คุณพิมรี่พายตอบหน่อยว่าจะได้ไหมข้อหนึ่งเนี่ย ของที่เอาไปบริจาคเนี่ยแล้วโดนภาคหน่วยงานรัฐปฏิเสธเนี่ยเป็นหน่วยงานไหนอะไรยังไงคุณตอบเขาได้ไหมคุณพิมรี่พาย ข้อสองเนี่ยเขาถามว่าที่บอกว่าโดนข่มขู่โดนอำนาจมืดเนี่ยใครใครมาข่มขู่อำนาจมืดคือใครนะฮะข้อสามเนี่ยเขาบอกว่าการดำเนินธุรกิจค้าขายของคุณพิมรี่พายเนี่ยได้ชำระได้จ่ายภาษีถูกต้องไหมอันนี้ข้อสี่เนี่ยเขาบอกว่าเงินที่คุณไปบริจาคเขาเนี่ยไปสร้างโซลาร์เซลล์ก็ดีไปทำโรงพยาบาลสนามก็ดีไปเจาะน้ำบาดาลก็ดีคุณเอาเงินมาจากไหนเอามาบริจาคเขาเนี่ยแต่ตรงเนี้ยประชาชนเขาก็สงสัยนะว่าทำไมถึงต้องไปถามจริงๆเรื่องมันไม่มีอะไรถ้าคุณจะไปถามคุณถามตั้งนานแล้วไหมถามตั้งแต่ก่อนจะมีเรื่องไหมพอมันเป็นกระแสเรื่องของคุณโทนี่ก็ค่อยมาถามแต่ตรงนี้ผมเชื่อนะผมเชื่อว่าคุณพิมรี่พายสามารถตอบได้ทุกข้อแต่ส่วนข้อสองเนี่ยถ้าเขาบอกได้เขาคงบอกไปแล้วแหละว่าอำนาจมืดคือใครเขาก็พูดไม่ได้ทุกคนเขาก็รักตัวกลัวตายหมดแหละเขาก็รักในธุรกิจเขาเขามีพ่อมีแม่เขาจะต้องมาบอกเขาจะต้องมาอะไรคือถ้าคุณจบมันก็จบมันก็เรื่องเงียบแค่นั้นเองแต่จริงๆอ่ะผมอยากฝากอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เคารพนะคุณสนธิยาสวัสดีเนี่ยผมก็เคารพได้เคยได้ยินชื่อมาอยู่ก็ในฐานะผมเป็นรุ่นน้องเขาเป็นรุ่นพี่อ่ามีความอาวุโสกว่าวัยวุฒิมากกว่าผมผมอยากให้ไปตรวจสอบคนที่เขาจะดูแลประชาชนดีกว่าว่าวัคซีนไปไหนทำไมยังไม่มาเนี่ยป่านนี้ทำไมมันช้าจังแล้วทำไมเยียวยามันกระปิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือไปตรวจสอบอย่างนี้ดีกว่าไหมไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยที่มันกระทำผิดที่คอร์รัปชันเนี่ยเรื่องของอะไรก็ดีให้ประชาชนเขาเกิดความชื่นชมภาคภูมิใจดีกว่าไหมคือเรื่องอันนี้มันไม่มีอะไรเลยมันเรื่องของเขามันเรื่องของเขาคือเขาจะเอาเงินไปบริจาคอะไรเนี่ยมันก็เรื่องของเขาจริงๆอ่ะเขาทำดีนะเขาทำดีจริงๆไม่ต้องมาตรวจสอบหรอกนะโรงพยาบาลสนามเนี่ยจริงๆมันไม่พออ่ะอุปกรณ์มันขาด พี พี อี ก็ไม่มีวงจรปิดก็ไม่มีเตียงก็ไม่มีทำไมไม่ตรวจสอบกันบ้าง ทำไมจะต้องปล่อยให้เขาไปทำแล้วค่อยมาตรวจสอบ ประเทศนี้มันเป็นอะไรมันก็ต้องตรวจสอบคนที่เขาทำดีทำเพื่อประชาชนแต่ไอคนที่มันไม่ทำอะไรเลยมันอยู่เฉยๆงงเงงงงเงงมึนๆไปวันๆกลับไม่ได้รับการตรวจสอบหลับหูหลับตาอวยกันอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะผมก็ยอมรับว่าผมเป็นติ่งพิมรี่พายอ่ะผมก็เคยซื้อของจากเขานะคนซื้อเยอะจริงผมซื้อแมสห้าลังเนี่ยเพื่อจะมาบริจาคเป็นเงินส่วนตัวผมด้วยอันเนี้ยตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยส่งแบบด่วนนะผมยังต้องรอ สี่ห้า วันเลยคุณคิดว่าลูกค้าเขาเยอะขนาดไหนอ่ะจริงๆผมฝากนะอย่ามีสองมาตรฐานถ้ามันจะมีสองมาตรฐานก็อย่าไปมีเลยต้องมีมาตรฐานเดียวฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะดำพัมพามพัมพัมพามพะดำพัมพามพามพามพะดำพัมพามพัมพามพาม ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว